Shut the hell up, shut the
เราเดินตามเขาไปนะทุก
hell up and get your work done.
โหดมาก
Shut the hell up,
-5 องศาจ้า
shut the hell up and
อร่อยมาก ทุกคนตอนนี้ก็มาถึงที่ Hongik University แล้วเรากำลังจะไปที่โรงแรมเราพักที่ Holiday Inn นะ เพราะว่ามันใกล้รถไฟฟ้ามากก็คือออกที่ทางออก 5 สถานี Hongik University เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะใกล้จริงหรือเปล่า มันใกล้จริงไหม มันใกล้จริงไหม นี่ ป้ายเห็นป้ายไหมจ๊ะ ถึงแล้ว ทุกคนใกล้จริงไม่ติงนัง ขึ้นมาปุ๊บถึงเลยมากแบบมันดีมากสำหรับใครที่แบบ ไม่อยากจะขนของไกลๆ เชิญจาก Holiday Inn
มาเยือนฮงแดแล้วจ้า
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Seoul แล้วนะคะ ก็เช็คอินเป็นที่เรียบร้อย ก็ตอนนี้จะมากินปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกของโปรดทุกคน
ปิดปะ อ๋อ
Give it to me like.
Morning Day 4 วันนี้เราจะไป Dior Pop Up Store นะคะทุกคนก็มาที่ซองซู station ได้เลยนะ แล้วก็ออกทางออก 4 แล้วก็เดินตรงมาเรื่อยๆ เลย <laughs> เดี๋ยวเราดูกันว่าไปทางไหนต่อเลี้ยวซ้ายนี้ปะใช่ไหม
ไม่รู้เห็นคนเลี้ยวเยอะ
น่าจะใช่ เราเดินตามเขาไปนะทุกคน เพราะว่าคนเลี้ยวมาทางนี้เยอะมาก ตอนนี้เราก็เดินมาที่ย่าน Seoul Forest แล้วนะทุกคนก็คือแบบย่านนี้น่ารักมาก มีแต่ร้านแบบเก๋ๆน่ารักเต็มไปหมดเลย ก็คือตอนนี้เราจะไปคาเฟ่กัน ที่ชื่อว่า Teddy Oven นะคะ คือย่านนี้แบบน่ารักมาก ก็คือใครที่แบบมาย่านซองซูแล้วก็เลยมาที่Seoul Forest เนี่ยได้เลย เก๋มากย่านนี้ อร่อยมาก อร่อยจริงๆ ตอนนี้คือแบบ กิมมิก เป็นขวดน้องหมี น่ารักมากคือขนมอร่อยจริงๆ ไม่ใช่ร้านน่ารักอย่างเดียว อร่อยมาก อันนี้คือ ทาร์ตสตรอเบอรี่ อร่อยจริงๆทุกคน ไม่รู้จะพูดคำไหนนอกจากว่าอร่อย ร้าน Teddy Oven คือแบบขนมอร่อยมาก แล้วก็ร้านแบบน่ารักสไตล์แบบ homey ใครแบบมาหน้าหนาวแล้วอยากแบบหาที่อุ่นๆนะก็คือเข้าคาเฟ่จ้ะทุกคน ร้านแบบน่ารัก ขนมก็อร่อยแล้วก็เยอะด้วย ตอนนี้เรามาที่โคเอ็กมอลแล้วนะทุกคนจะมาเดินเล่นลมหนาวที่นี่ แล้วก็ไปถ่ายรูปกับห้องสมุด แล้วก็หาอะไรกินที่นี่ด้วย เรากลับมาจาก Starfield Library แล้วก็คือเมื่อกี้ขากลับอะแกออกตอนประมาณแบบ5 โมงใช่ปะ คือจะบอกว่าคนเกาหลีโหดมาก ใน subway อะคือแบบแน่นจนไม่รู้จะแน่นยังไง คือมันแน่นแบบแน่นจนแบบนึกถึงอีแทวอนอะเราก็แบบพูดกับแฟนว่าแบบเฮ้ยเขาไม่กลัวเป็นแบบเหมือนอีแทวอนหรอวะคือแบบ มันแน่นเกินอะคือเขาเรียกว่าอะไรอะพอถึงแบบสถานีนึงอย่างเงี้ยคือไม่มีคนออกคนออกแค่มาแบบ3-4 คนแต่คนเข้าอีกแบบเป็น10กว่าคนคือแบบโคตรแน่น ตอนนี้เดี๋ยวเราจะกลับ โรงแรมกันก่อน แล้วก็ไปเก็บของทำอะไรเดี๋ยวจะลงไปหาอะไรกินที่ฮงแดเหมือนเดิม เอ๊ะ เอ๊ะ ฮัลโหล สวัสดี Day 5นะทุกคน วันนี้ตื่นมา-5 องศาจ้า ก็เลยแบบจัดเต็มเลยผ้าพันคอหมวกเมือวันนี้เรามาที่อึนพยองฮันโอ๊กวิลเลจนะทุกคน ก็คือเป็นหมู่บ้านเก่าที่แบบว่าเขาทำขึ้นมาใหม่อ่ะ เอองงไหมแบบก็คือสร้างใหม่อะไรมันก็คล้ายๆแบบบุกชอนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันนี้คือวิวมันจะแบบว่าติดภูเขาอะไรเงี้ย มันก็จะดูแบบมีความเป็นธรรมชาติกว่านิดนึง ใครที่แบบเบื่อบุกชอนแล้วก็มาที่อึนพยองฮันนกวิลเลจได้นะคะ แล้วก็มีคาเฟ่ที่แบบวิวดีต่อใจด้วย เดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่นั้นกัน นี่คือคาเฟ่ที่เราจะมา เขาเปิด 10 โมงก็คือคนมาต่อแถวแล้ว เราก็ต้องไปต่อแถวกับเขาเดี๋ยวไม่ได้มุมดีๆ
กินได้เขาชอบ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ซินซาดง เราจะเดินเล่นแถวนี้แล้วก็หาอะไรกินก็คือ
นะ
มันคืออะไรอ่ะ
นี้บาเล่ไลท์ข้าวบาเล่เป็น30,000เหมือนคล้ายๆที่เราเคยกินเลยอะ
คือ
Spicy Chicken Stew หรือว่าร้านนี้ที่รักหามาวะ
ไม่น่าใช่อ่ะ แต่แบบอาจจะคือกัน
รับเลี้ยวซ้ายไหนอะวะรถ
ของกินเฮ้ยข้างหน้าคืออะไร อันเนี้ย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 คืออะไรโอ้เหมือนปลาหมึกเหมือนจูกุมิ
เออคือ เฮ้ยอะ เฮ้ยอะ
สนใจเปล่า ทุกคนเดินมาเรื่อยๆในแถวซินซานะคะแล้วก็หาร้านอาหารกินไม่รู้จะกินร้านไหนดีแบบร้านนั้นก็คนไม่มีร้านนี้ก็คนไม่มีจนมาเจอร้านนี้เว้ยทุกคนนี่ แอ ร้านนี้ก็คือเราดูตามนี้ ดูแบบจากป้ายหน้าร้านว่าแบบเฮ้ยดูคนเยอะ เนี่ยเราก็ดูแบบเป็นหมูที่เราจะกินได้ มีซุปกิมจิอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเห็นเขาดูแบบน่าจะมีโฆษณาเยอะอะไรเงี้ยก็เลยลองเข้านี่ร้าน นี่น่ากินอยู่นะน่ากินน่ากิน
Oh, you feeling free? Hit 'em with 'em, go jump with it, jump with it. Doing good, jump with it, jump with it. Jump up on the even fine with it, fine with it. Yeah, we're feeling free.
อร่อยไหม
อร่อยมาก
ชอบอะไรที่สุด
ชอบ
แยกทางกัน
ซุปซุปซุปที่มีหมูสามชั้น
ซุปกิมจิ อร่อยมาก แบบสุ่มแบบ สุ่มได้ถูกต้อง
เขาเก่ง
สุดยอดครับ
เขาปลุก เขาเดินมั่ว
ไปแล้ว <laughs> เราไป การโรสุกิวกันต่อดีกว่า
ๆข้างหน้า
โอ้ยกาลาซูกิวแกย่านนี้มันเลิศย่านนี้มันปัง ก็คือเมื่อกี้นี้เข้าไปซื้อกางเกงที่ เอเซคันก็คือแบบแคชเชียร์แบบโอป้ามาก งานดีมาก
ขายแต่ดีนะ
ขาวมาก น่ารักยืนมองเพลินเลยจ้า ไอ้อะถูกมากอะ120,000อะปวดฉี่เลยพามาคาเฟ่จ้า
มันไม่ต้อง
นี้เดินเข้ามาด้วยความปวดฉี่จะมาเข้าห้องน้ำแล้วก็คือจะแบบจะมาซื้อกาแฟเขาด้วยนี่ร้านนี้ ฉันก็สั่งโกโก้ร้อน เออช็อกโกแลตร้อน อร่อยมาก แบบไม่ต้องสั่งหวานน้อยเลย มันหวานน้อยอยู่แล้วอะ กาแฟดีไหมจ๊ะ
ที่รักมันขี้นกนี่
กาแฟดีไหม
กาแฟดีครับนู่นนกนกตัวใหญ่เห็นปะ
ขี้นก
นกอะ
แล้วเราก็กลับมาซ้ำปลาหมึก ที่ฮงแด บ้านเรา ก็คือแบบว่า ไม่รู้จะกินอะไร ก็เลยแบบว่ากลับมาอีกจ้า เพราะว่าอยากกินอะไรอยากกินเนื้อสัตว์ เยี่ยมไม่เหลือ โอเค จบวันนี้แล้ว แล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะ บ๊ายบาย ฮัลโหล วันนี้นะคะ เราก็อยู่ที่บุกชอนวิลเลจเนี่ยทุกคน ก็มาเดินถ่ายรูป คนเยอะมาก เพราะว่าวันอาทิตย์ เยอะแบบเยอะโคตรอะคนเป็นล้านยังไม่รู้จะถ่ายรูปยังไงเลย มันไม่เห็นแบบว่าต้องเงียบสงบเหมือนที่แบบ ดูรีวิวมาเลยอะก็ เขาก็พูดคุยกันระดับหนึ่งอยู่นะ นี่เดี๋ยวให้ดูจุดที่เขาแบบถ่ายรูปกัน มันคือมุมนี้ เธอดูคนสิที่เขาจะ ใส่ชุดฮันบกมาถ่ายรูปกัน ก็คือที่นี่แบบว่ามีบ้านคนก็คือเขาอยู่กันจริงๆ และเมื่อกี้นี้เราไปยืนถ่ายที่แบบหน้าประตูบ้านเขาไปแล้วก็ได้ยินเสียงแบบว่าก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กรีบวิ่งเลยนึกว่าแบบว่าเขาจะเปิดประตูบ้านออกมา กลัวเขาว่าเอา รีบวิ่งเลยจ้ะตกใจแล้วสรุปก็คือไม่มีใครออกมา
จากบุกชอนวิลเลจตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ Onion Cafe แล้วนะคะทุกคน ก็คือใครไม่มาถือว่าพลาดมากเพราะเขาบอกว่าที่เนี่ยขนมอร่อยมาก แล้วก็ร้านน่ารักถ่ายรูปได้แบบหลายมุมมาก
ตอนนี้เราจะมาอีกคอนโดนะทุกคน แต่ว่าแบบเรามาเจอเขาเรียกว่าอะไรนะเป็น Glow Hyper อะไรสักอย่างอ่ะมันเป็น เข้ามาแล้วเขาก็จะมีกิจกรรมให้เล่นนะทุกคนก็คือทุกอย่างเนี่ยฟรีพอมาถึงอันเนี้ยเขาก็จะให้เราแบบไปฟังเพลงตามช่องสีว่าแบบเราอ่ะชอบสีไหนเราชอบฟังเพลงกับสีไหนแล้วก็บอกเขาแล้วเขาจะทำเครื่องดื่มให้ แล้วก็เหมือนแบบอารมณ์ว่าแบบเฮ้ยมันตรงกับสิ่งที่เราชอบอยู่แล้วจริง ๆ หรือเปล่าอะไรเงี้ยว่าเราเป็นประมาณตัวเราเป็นประมาณไหนอะไรเงี้ย ลิฟ สรุปแล้วอันเนี้ยมันคือเป็นเหมือนแบบว่าเขาโฆษณาแบบบุหรี่ไฟฟ้าของเกาหลีอ่ะแบบก็คือเป็นแบรนด์ของเขาซึ่ง เก๋อะ แล้วประเด็นคือ ticket ฟรีจ้า มีน้ำให้ดื่ม มีของให้ ถ่ายรูปได้สวยแหมเราก็มาถึงอีกซันดงอย่างเป็นทางการแล้วฮะ ในนี้ก็จะเป็นแบบตรอกซอกซอย มีร้านอาหารคาเฟ่ต่างๆ ก็จะเป็นแบบซอยตรอกเล็กๆอะทุกคน
เออ
ตอนนี้เราก็ว้ามาอยู่ที่เมียงดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือมาเกาหลียังไม่ได้กินบุฟเฟ่ปิ้งย่างเลย เราก็เลยมาจัดบุฟเฟ่ปิ้งย่างที่เมียงดงนั่นเองนะ เราก็เลือกเป็นร้านมันอ่านว่าอะไรนะ อองแซงทอรีแกงหรือเปล่า ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยเดี๋ยวจะขึ้นเอาไว้ให้เป็นร้านนี้เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ หัวละประมาณ 16,900 วอน ก็มีหมูอย่างเดียวไม่มีเนื้อ แต่ว่าถ้าแบบอยากสั่งอะไรเพิ่มแบบพวก ข้าวไข่ตุ๋น noodle อะไรอย่างเงี้ยก็สั่งเพิ่มได้ แก กิมจิร้านนี้คือแบบว่า number one มากแล้วแบบตักได้ไม่อั้นตักเองได้ด้วย อร่อย อร่อยมาก
Corn sheet.
ชีสย่าง แล้วเขาบอกว่าให้จิ้มกับนมข้นโคตรอร่อย อร่อยมาก คือบอกว่าอร่อย แต่5,000 วอนนะ อร่อย
หน้าบวมจัง
อร่อยปะ ตอนนี้อุ๊ย ตอนนี้เรากลับมาที่โฮมอีกแล้วก็หมดไปอีกหนึ่งวัน คืนนี้เป็นคืนสุดท้าย
ขึ้นเขากันเถอะ
<laughs> เดี๋ยวเราจะไป
ขึ้นเขา
จัดการกระเป๋าและชั่งน้ำหนักว่ามันเกินหรือเปล่า
ขึ้นเขา แล้วก็ขึ้นเขาตอนตีหนึ่ง
ลุย ไฮ วันสุดท้ายแบบสุดท้ายของจริงก็คือเราเช็คเอาท์แล้วก็ฝากกระเป๋าไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ flight เราอ่ะคือประมาณ สามทุ่มยี่สิบ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรายังมีเวลาในการที่จะแบบว่าเดิน เที่ยวอีกนิดหน่อยแล้วก็เก็บคาเฟ่อีกนิดหน่อยก็จะอยู่แถวย่านฮงแดยอนนัมแหละแต่ว่าเดี๋ยวตอนเนี้ยจะไปกินขาหมู ทุกคนนี่คือร้านขาหมูที่แฟนเราอยากกิน แต่เขายังไม่เปิด เขาเปิด4 โมงเย็น ปิดเที่ยงคืน เป็นไง เป็นไง เพราะความกวน เพราะความกวน อด อดไปดี ร้านยังไม่เปิด หาอย่างอื่นกิน กินอะไรดี
แล้วไม่คุณลุงเขายืน
สรุปเราได้เป็นร้านเนี่ยทุกคนก็คือเห็น Coffee Bean แล้วเดินเลี้ยวเข้ามาตรงข้ามนี้นะ แล้วก็ นี่เป็นร้านนี้จ้า กี้เราเดินผ่านไปทีนึงแล้ว เพราะว่าเราจะไปดูก่อนว่าเราจะกินอย่างอื่นดีไหม สรุปว่าก็คือเราเลือกร้านนี้เดินกลับมา คนต่อแถวแล้วอ่ะ เศร้าเลย รอคิวไปจ้ะ ทุกคน
เลนสูงก็ต้องมา
<laughs> ตอนนี้เรามา ถึงที่อีฮวา University แล้ว แต่ว่า ฉันมาถูกวันเวอร์ ไม่รู้จะถ่ายรูปได้หรือเปล่า วันนี้เขารับปริญญากัน เขามากันแบบโล่งๆ ฉันมาแบบว่ารับปริญญาจ้ะ ถูกวันเวอร์ ทุกคนคือแบบเพลงพี่เบิร์ดต้องเข้าจริงๆอ่ะ ฉันมาทำอะไรที่นี่ เขารับปริญญากันนะเราถ่ายรูปไม่ได้เลย เศร้า เศร้าสุด แต่คือการขายดอกไม้เขาเนี่ย เหมือนบ้านเราเวอร์ เหมือนมาก ทุกคนก่อนที่เราจะไปเอากระเป๋าที่โรงแรมนะคะ เราก็เลยเหลือเวลาอีกนิดหน่อยเลยมาคาเฟ่ที่ชื่อว่า C2 ว่าร้านนี้ก็คืออยู่แถวย่านยอนนัมดงนั่นเองนะทุกคน จริงๆก็คือเดินมาจากฮงแดได้ แต่ว่าแบบอาจจะไกลนิดนึง แต่ถ้าแบบหน้าหนาวก็ได้อยู่ไม่ร้อน ทุกคนคือแบบ กาแฟเขาทำน่ารักมาก เขาทำเป็นเหมือนแบบว่าอาร์ตบนกาแฟอ่ะ คือแบบมันน่ารักมาก เดี๋ยวจะให้ดู โตเลยได้ไหม คนจบทริป Korea 2023 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะ สำหรับตอนนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ลาก่อนโซ